เห็นมั้ย
โอ้โอ้
เห็นมั้ย
ไป ไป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 
นี่
จะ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 ไปไหนรอด
เนี่ยโอ้
เนี่ ยพี่น้อง
ย
โอ้
ง่ายขึ้นมาพี่น้องครับคุณล่ะเมแต่เป็นลูกเก่าพี่น้องครับคุณล่ะรุ่นเจ้าว่างเลยตัวนี้ไหม
อะ อะ แม่
เฮ้ยพี่น้องครับ
หักเลยบัด
อืม
เอาลงฝนมาเอาไปทางไหน
อ๋อถุงเจ้าเอาใส่หัว
มันไม่ถุงเนี่ยเราขึ้นไปแล้วมันบอก เนี่ยครับพี่น้องครับหลังจากอาหาปลาขึ้นมาพาเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เลี้ยวดีพี่น้องครับผมครับก็ขึ้นมากินข้าวน้ำตะกอนพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็กินง่ายๆพี่น้องครับผมนี่จะเผาปลากันพี่น้องครับโอ้ย
ครับผม วันเดียววันเดียว เขาก็ ย่างปลา
บรรยากาศพี่น้องครับครับมื้อนี้ มาทานพี่น้องครับครับมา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 พี่น้องครับผมมาพี่น้องพี่น้องมา
ใกล้ได้กินแล้วใกล้ได้กินแล้ว
โอ้ยพริกด้วยด้วยนี่พริกด้วยด้วยนี่
พริกดูเลยหัว
ตะเกียงเขานี่จะหักด้วยนี่
หัวตะพริก
เจ้พวกเราพี่น้องครับอุ้ยพี่น้องเลยเนี่ยกำลังแตกพี่น้องครับปลาช่อนเฮาเอาทางมาไปกินน้ำกันนะลุงเนาะ
ครับผม
ติดตามพี่น้องครับพี่น้องครับทางพุ่นกับล่างย่างปลาพี่น้องครับผมทางนี้กับตามมองหุ้งกันเลยนะประธานเนาะ
ตำจ้ะ พอดีปลาสุกก็ตำห้องเดียวพอดี
ตำมองหุ้งพี่น้องครับผมครับใส่บักสางพี่น้องครับนี่ล่ะสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮา
โอ้ยเสียบครับ
มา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 พี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำน้ำกันในเมืองเด้อพี่น้องครับผมครับสุภูสุขคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ย่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับครับก็คือปลาที่เราทำการย่างนะประธานเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ย่างปลาตำบักฮุงพี่น้องครับครับสุภูสุขคนในเมืองเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันแซ่บๆไปน้ำกันพี่น้องครับมื้อนี้
ครับผม แฟนครับ เอฟ ซี มากินของกันเด้อ
ครับผมครับสุภูสุขคนนะประธานเนาะ
แซ่บๆ
มามาพี่น้องครับครับแซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับผมครับเอ้ยพันซักหอมแก้มพันหาจากบาทในหน้าพี่น้องโอ้ยเนาะเอาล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 ะเว้ย เอ้ยเนาะเออฮักแข้งกันหลายพี่น้องพี่น้องครับผมคักแน่หลาย เอาเอาเอาพี่น้องครับผมอันนี้คือภาพบรรยากาศที่เคยนำกันก่อนนะครับเนาะ
สุกแล้ว
มามามาพี่น้องครับครับเอฟแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับที่รับชมกันอยู่ตอนนี้พี่น้องครับกินข้าวกินน้ำไปน้ำกัน หลังจากหามาแล้วก็อยู่มากินนะครับเนาะ อันนี้ได้มาแล้วก็จังแบ่งกับอยู่ไปกินน้ำพี่น้องครับสำหรับทีมงานเฮาก็ได้พี่น้องครับครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นอ่ะพี่น้อง อือหือนี่พี่น้องครับผมครับนี่ของแซ่บลุงฝนว่าต้องแก้มมันนะลุงเนาะ
แก้มครับนี่ครับสอกข้อข้างใน
อือหือ
ใส่แก้มก่อน
มักเก็บ
อืม
มักมักซอกข้อครับเกียมนี่
แม่นว่ะ
แม่น อันเดินเป็นบ่ค่อยมักดี
โอ้คักแน่หลายพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยแล้วสุก ยังนี่เลย
ครับผมครับสุดยอด
กินน้ำกันครับกินน้ำกัน
เมนูเด็ดวันนี้พี่น้องครับเมื่อนี้ก็ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะครับเนาะมาหาปลากินข้าวปลาพี่น้องครับมาหนองเปาหนองป่านะมึงเนาะ